คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดกะเดินทางมาอยู่ที่วัดพระธาตุหนองหมัดนะคะ แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะที่พระอาจารย์เพิ่นเป่าให้ฟังนะคะ ว่าชาวบ้านฝันเกี่ยวกับพระอาจารย์เนาะค่ะกับหลายๆท่านก็ถามว่าอายุพระอาจารย์เท่าไหร่นะคะ พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าอายุนะคะห้าสิบเจ็ดปีนะคะกับเป๊ะนะคะ แต่พระอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ออกดอกมันบ่ออกดอกเนาะค่ะ แต่มันก็ออกตรงๆนะคะ
ห้าเจ็ดลาว่าซั่นดอก วันนี้เพิ่นฝันอีก โทรมาถามกันวุ่นวายไปอีกก็เลยว่า โอ้ยอย่าไป ซื้อเถอะอายุมันออกแล้ว มันก็ห้าเจ็ดนั่นแหละมันก็สิออกดูแท้ว่าจั่งซี้เนาะ
อาจารย์ว่ามันบ่ออกดอก
<laughs> มันบ่ออกดอกว่า <coughs> อืม
มันก็ออกพอดีเนาะอาจารย์มันก็ประจวบเหมาะ
เออก็มา ก็มาน้ำมนต์ เลขน้ำมนต์ก็ห้าเก้าเจ็ดอีก
โอ้ย
สามโตเลยที่เดี๋ยวนี้
สามตัว
ตามตัวเลยตัวเลขน้ำมนต์
อืมอายุ
สามโตตรง
ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปี อายุ อาจารย์ก็ว่าจะไปเสียหลายเด้อเขาก็เว้าไปจั่งซี้แหล้วเนาะ
ห้าร้อย
ครับผม
อย่าไปเสียหลาย <coughs> มันหานบ่ออก
บัดนี้คันว่าอาจารย์ว่าบ่ให้เสียเฮาต้องเสีย
<laughs>
ๆเอาเจจินดายังบอกอยู่เนี่ย <laughs> สิลืนคู่ยังไง
ก็เลย เอาตามเลขน้ำมนต์นั่นแหละอายุนั่นแหละ อืมอื่นๆเนาะก็บ่อยากเว้าไปดอกคันเว้าไปมันบ่ถูกมันก็จำเฮ็ดให้เขาเจ้าเสียเงิน
เลขน้ำมนต์เขาสามงวดสี่งวดแล้ว
เพราะว่าอธิษฐานจิต ไปแล้วสวดลงน้ำมนต์เบิดแล้วบอกเพิ่นไปตามนั้น นั่นล่ะตามนั้น คิดว่าแม่นเดะ อืมเพราะว่าแม่น
เลขน้ำมนต์งวดนี้มาอาจารย์ครับ
แม่นฝันก็ฝันดีดีคันแม่นอาจารย์ซื้อเลขนี่ได้อย่างคักเลยงวดนี้ว่าซั่นเถาะ
เนี่ย
งวดเนี่ยงวด
อืม
งวดวันที่หนึ่งนี่บอกค่ะ
สิมาเนี่ย
แม่นแม่น ฝันว่า ได้หาบ เอ่อ เนื้อหาบหยังพู้นเดะ คนหลั่งมาหลายหลายสิมาฆ่าเราเราก็ฆ่าตายเบิดจั่งซี้นะ ตามหลักเลขถ้าบ่ออก นอนมิดจีรี นอนตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อออกยังบ่ฝัน <laughs> ว่ามีมีสอง
นี่งวดนี้
แม่นมีงวดนี้ล่ะสองมื้อสามมื้อมานี้ฝัน
โอ้งวดนี้แสดงว่าแม่นคักแล้วพี่น้องเอฟ
ถือว่าแม่น
ซี
ถือว่าแม่น ที่อาจารย์เสี่ยงเสี่ยงเลข เนาะที่เพิ่นมาให้เนาะอาจารย์ก็เสี่ยง เสียง สี่หกหนึ่งเนาะ
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งกับเก้าหกหนึ่งเนาะอาจารย์เสียง
สี่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
อืมเออมันก็มาลงน้ำมนต์
เป็นตัวเดียวกันมันมั้งครับอาจารย์
นั่น ตัวเดียวกันกับน้ำมนต์ อืม <coughs> อธิษฐานว่าถ้ามันถ้าแม่นไก่ออกในน้ำมนต์เด้อท่าน เพราะว่าอาจารย์ก็สิบ่เว้า เป็น ตนเป็นโตปานหูเอากระดอกกระเดียบ่ได้เว้าออกไปแบบนั้นบัดนี้ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ก็สิอธิษฐานจิตให้มันลงไปในน้ำมนต์พุ่นล่ะเพิ่นได้ ตามโชคตามดวงชะตาของเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
ครับผม
อืม
สี่หกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง
แม่น มีส่ำนั้น
สี่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเลขอธิษฐานจิตลงที่ขันน้ำมนต์
อืม
บ่มีคำนวณแมันบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่
มัน
งวดก่อนตามหลักหั้นมันแม่น ก็คิดว่ามันถูกตลอด งวดที่แล้วจั่งใดก็ถูกแน่นอนว่าซั่นดอก เบิ่งจั่งใดก็หกสามหกสามอยู่ สามหกสามห้าเอ๊ สิแม่นอยู่บ่แต่อื่นเพิ่นก็สามหกสามห้าอยู่
มันก็ถืออยู่ดีค่ะอาจารย์
บ่
อาจารย์ก็ว่าเลขอันอายุอาจารย์มันบ่ออกดอกอันนี้
<laughs>
ห้าสิบเจ็ดปีนะ
เออ นั่นแหละอายุห้าสิบเจ็ดว่าซั่นดอก คือสิบ่ออกดูแต่ว่าบ่ต้องไปซื้อดอกก็เลย
ก็เชื่อคำอาจารย์แล้วล่ะค่ะ
เออ กับเลขน้ำมนต์เนาะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปี เออห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีพิจารณาเอาเด้ออายุหยังคือสิหลายแท้เพิ่นให้แบบใดคือสิหลายแท้เฮาก็พิจารณาเอาเนาะจดนั่นเนาะอาจารย์ก็เว้าอยู่ <coughs> ก็ว่าเลขน้ำมนต์ยามมันตรงมันตรงอีหลี
วันนี้สี่หกหนึ่งที่บอกอาจารย์
สี่หกหนึ่ง
แม่น
สี่หกหนึ่งกับเก้าหกหนึ่ง
อืม เก้ากับหนึ่งก็ตัวเดียวกัน โอ้เก้ากับหก
ว่า มันจะว่ามันเก้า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 
เก้ากับหนึ่งตัวเดียวกันนี่ละนี่ละนี่ละจับเอาตรงนี้ละ
เก้ากับหนึ่งนั่นนั่น
<laughs> สี่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
กะสองตัวกะให้ เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาอยู่ในเลขสามตัวนี่
อืม ครับ
เลขคันนำอันเลขอายุเด็กที่พระอาจารย์เลขอายุ
เลขอายุ สี่หกหนึ่ง
ตัวเดียวกัน
สี่หกหนึ่งนะเลขอายุ
กับสี่
เดียวกัน
สี่เจ็ดเจ็ด
โอ้สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดกับหกหนึ่ง
แม่น
สี่เจ็ดเจ็ดกับหกหนึ่ง
สี่เจ็ดเจ็ด กับเลขสองตัวหกหนึ่ง
จ้าแล้วพระอาจารย์
เพราะว่ามันน้ำมนต์สองหม้อ
อ๋อน้ำมนต์สองหม้อ
จ้าแล้วพระอาจารย์เลยว่า
อืม
เอาเจ็ดไปตัวหนึ่งก็เลยเป็นสี่ เจ็ดหนึ่งนั่ง
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งมันมาค่ะ
อืมอืม
แมนแล้วก็หกหนึ่งเท่านั้น
อืมครับ
สี่เจ็ดเจ็ด
สาธุเด้อให้มันออกเด้อเนาะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ถือ
ครับ
ให้
สาธุ
<coughs> อืม
ปังปัง
ให้เพิ่นได้ถือกันเบิดสุผู้สุคน
มันจะเป็นสี่หกหนึ่งอีกด้วย
เจริญได้ปลดหนี้ปลดสินกัน
เอา คือไปเขียนจะสี่หกค่ะบัดนี้มา
ก็ใครอยู่ดอก
นะมันสิออกแน่ลูก
เพิ่นมานี่เฮาก็มีรายชื่อ
สี่เจ็ดเจ็ด
มีรายชื่ออิหยังเพิ่น
สี่เจ็ด
เฮาก็สวดให้เพิ่นอยู่ตลอด
ครับ
ทุกเช้าทุกคืนทุกเช้าทุกคืนเด้บ่แม่นบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วเลยเด้บ่แม่น
กับหกหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดเหรอ หกหนึ่ง
แม่นเบิดแล้วนี่
เสร็จแล้ว ต้องสวดอยู่ตลอด
อันตัดเอาอยู่ในนั้น
สวดตลอด
บ่ครับอาจารย์ครับ
จนเข้าพรรษาออกพรรษาออกพรรษาเข้าพรรษาจังซั่น
สวดอยู่จั่งซั้นติครับ
สวดอยู่จังซั่นเช้าแลงเช้าแลง <coughs> สวด ให้เพิ่น เวลาเราทำวัดทำหยังซี้ล่ะเราก็สวด แล้วก็ทำวัดนั่งสมาธิก็อธิษฐานจิตผ่านไปทั่วแล้วเนาะให้เพิ่นได้อยู่เย็นเป็นสุข <coughs> พุ่นล่ะ ขั้นหน้าพุ่นล่ะจั่งสิรู้คัก
ขั้นหน้าติครับอาจารย์
เพราะว่าขั้นหน้ามันก็สิฮอดมื้อออกแล้วแม่นบ่
ออกพอดีเลย
โอ้
เพราะเรียกว่าวันอังคาร
อืมนั่น
คือบอกว่าอังคารที่หนึ่ง
โอ้ถ้าอันข้างมือออกพอดีเลย
จ้า
ค้านค้านคือคือยังอีกตัวหนึ่งเลย
โอ้มือมือเลขออก
ยังอีกตัวหนึง
ยังอีกตัวหนึ่งเออนั่นน่ะ
โอ้ได้มาบ่น้อวันอังคารนี่เนาะ
มือหวยออกนี่ติ
อืมหวยออก
บ่ได้มาก็อันเก่านี่ล่ะบ่มีตัวอื่นดอกเลข
บ่มีตัวอื่นหรอกที่อาจารย์ครับ
มันหามันหันแม่นแล้วมันก็สิอันเดียว
ดังแต่นี่
อันเก่าหั่นตั่ว
ก็ตัวมันออกก็อยู่นี่เนาะอาจารย์ <laughs>
มันดังเขาในกล่อง
เออ ของมันได้แล้วแหม
ครับผม โอ้อาจารย์ก็ฝันดีพร้อมนิมิตดีพร้อม
ส่วนจะได้แห่งเสียง
ดีเด้ดีเด้ออกเป็นตาเป็นตาได้เงิน
ดัง
นี่ล่ะอาจารย์ถูกสามแสนงวดนั้นก็ฝัน ก็เลขห้าเจ็ดนี่ล่ะ เพราะว่าอยากได้รถเนาะให้ให้โยมเพิ่น ไปดาวน์รถให้แหน่พอได้พาไม่ออก ไปทำบุญนั่นนี่ว่าซั่นพอแพงดอก ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
เอาคนไปสามสี่คนก็บ่ได้พอคน อาจารย์เลยว่าสาธุเด้อ <coughs> ขอให้ออกเลขห้าเจ็ด ถือกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งแผ่นดินเด้อเลยว่าสิขอให้ออกห้าเจ็ด ตัวผู้ขาซื้อนี่แหละว่าซั่นดอก ถือห้าเจ็ดสิไปซื้อเงินสดเลยรถเอาเงินไปซื้อทันทีเลยบ่รอมือดอกว่าซั่น <laughs> ถ้าเลขออกมา นี่แล้วนั่งสั่นนี่นี่แหล้วผู้เดียว นั่งรุ่นนั่งสั่นนี่นี่แหละออกห้าเจ็ดเด้อออกห้าเจ็ดเด้อ
ครับ
อืม
พอแต่ว่าเลขรางวัล เลขท้ายมาออกห้าเจ็ดอีหลีแม่ เขาสิโกงกูบ่ละบาดนี้วะ <laughs> คือแล้วยังย่านบ่ได้เงินนี่ เขาสิโกงกูบ่ละบาดนี้คืออีหลีบาดนี้วะ
คือถือคักเถอะติ
เออ มันก็โทรมาบึ้มบึ้ม ถ้าเขาโอนเงินเขามาให้ก็ไปเลยแล้วมื้อนั้น โอนไปซื้ออุดร โอนพร้อมเรียบร้อย บ่ต้องเซ็นเขาว่าซั่นเนาะ นี่ล่ะเลขอันนี้ล่ะคืออยู่ฝันดี น้ำมนต์ก็เลขตัวนี้ล่ะ เลขน้ำมนต์เฮาก็เลขตัวนี้แล้วก็จับใส่กันเอา ลังห้าเพิ่นนี่จับใส่กัน สี่เจ็ดเจ็ดจังซี่ เฮาก็เอาสี่ เจ็ดหนึ่งไปนำจังซี่ก็ได้ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ไปจังซี่ล่ะ
ครับ
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเด้อ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
มันหมุนขึ้นหมุนลงได้ทีครับ
มันแม่นอีหลีเด้
ครับแม่นอยู่ครับแม่น
อันอาจารย์ว่าเลขหนึ่งหก จำให้ดีเลยอันอาจารย์ว่าเลขหนึ่งหกมันสิออกหนึ่งเก้า
อืม
คนอยู่ในเขตนี่ฮู้เบิด อันอาจารย์ว่าหนึ่งเก้ามันสิออกหนึ่งหก มันสิกลับแบบนี้เลขเลขอาจารย์
มันสิกลับกันอยู่จั่งซี้ติอาจารย์ครับ
แม่น มั่นใจคักๆว่ามันหนึ่งหกหกหนึ่งแท้หนึ่งหกหกหนึ่งแท้ มันสิออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เป็นร้อยงวดมาแล้วหันแบบนี้มันออกจังสี่ตลอดเด้อาจารย์ หันว่าหนึ่งหกออก หนึ่งเก้า หันว่าหนึ่งเก้าออกหนึ่งหก ก็สิว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันมันแม่นอีหลี แม่นอีหลี นั่นล่ะก็ตามนั่นล่ะ ให้เพิ่นได้ถือเด้อเพิ่นได้ถือได้มัน
สี่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
อืม
สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งอันนี้ตัดให้
สิวิ่งก็ สิวิ่งก็วิ่งหกเด้อ
วิ่งหกที่อาจารย์ครับ
หกเลย
วิ่งหก
มีร้อยล้านก็อัดไปรวดร้อยล้าน บ่มีหลุด สิบอกให้
วิ่งตัวใดก็จ้ะ
หก
วิ่งหก
หก
หก
พระอาจารย์เพิ่นให้วิ่งหก
วิ่งหก
วิ่งหกตัวเดียวมีเท่าใดวิ่งเลยพี่น้องเอฟ
เผลอๆนี่เผลอๆนี่หก
ซีครับ
หกนี่มันสิออกทั้งล่างทั้งบนซ้ำนี่ มันมันมันมาตัวหนึ่งมันขึ้นนำกันทั้ง
มันสิ มันสิเป็นสั้นเนาะอาจารย์เนาะตอนนี้เนาะ
แม่นแม่น แต่ตัวอื่นก็บ่ ก็บ่ก็บ่เว้า เพราะว่าหกนี่อาจารย์ เบิ่งมาตั้งแต่มื้อเลขออก เสี่ยงแล้วเสี่ยงอีก มันก็ได้หกตลอดคู่ คู่ของมันนี่ ได้หนึ่งไหม
คู่มันได้หนึ่งอาจารย์เนาะก็เป็นหกหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
นั่นแหละ เดี๋ยว อย่าไปเอาตรงข้างหลายเด้อหนึ่งหกมันเป็นหนึ่งเก้า เรียกอาจารย์ หนึ่งหกมันสิเป็นหนึ่งเก้า
อ๋อพระอาจารย์ว่าถ้าว่าพระอาจารย์ว่าหกหนึ่งมันอาจจะมาเป็นเก้าหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
แม่นแม่น
ระวังเก้าหนึ่ง
อืม
กับ
ว่า
ตัดอยู่ในเก้าหกหนึ่งนั่นก็มี
อืม
อยู่เนาะค่ะค่ะ เอฟ ซี จะ ตัดเลนสองโตนะคะ
ถ้าตัวอื่นนี่มันสิตรงอยู่ ถ้าอาจารย์ว่าตัวอื่นนี่มันมักจะออกตรงอยู่หั่นว่าหนึ่งเก้านี่ มันสิมาหนึ่งหกหกหนึ่ง อันว่าหนึ่งหก หกหนึ่งนี่มันสิไปออกหนึ่งเก้า
มันมักสิเป็นจั่งซั้นมาตลอดมาอาจารย์ครับ
จังสั้นตลอด อันอาจารย์ บอกกับเจ้าว่าหนึ่งหกหกหนึ่งตัวเดียว อัดเลยมีเป็นล้านอัดเป็นล้านนี่มันออกหนึ่งเก้าเลย
เอาอันนี้มันสิบ่มาได้วิ่งเก่านำซะบ่
นี่สิบ่ได้วิ่งเก้าว่าซั่น
อืม เพราะว่ามันมา
เพราะว่าเราบอกอัด
เราบอกให้วิ่งหกไหม
อัดล้านหนึ่งเลยวิ่งหกมันก็ต้องวิ่งเก้านำตัวบัดนี้
อืม
วิ่งเก้าพร้อม
ก็เล่าให้จับเอา
อืม
ผู้ฟังก็จับเอา
อืม
ผู้ฟังจับเอา
จับเอาความเมาแล้ว
อืม
อืม
ระวังเก้า
ระวังเก้า
เอาพี่น้อง เอฟซี ก็ระวังไว้เด้อครับหกกับเก้าตัวเดียวกันอาจารย์บอกว่า
แต่ว่าเรา
หก ตัวมันสิออกนี่เลข เลขตัวมันสิออกนี่ จักมันสิมีหรือบ่มีเด้อเลขตัวสิออกนี่ตัวสิมาแท้ๆนี่เลขมันสิมีอยู่ห้าคู่เท่านั้นเด้ ถ้าหกมาถ้าหกมามันสิมี
บอกครับ
หกเก้าหกสอง หกห้าหกแปดหกหนึ่ง นี่มันแค่นี้เด้
เขียนไว้นะเขียนไว้นะ
อ๋อหก เนาะค่ะ
เขียนไว้นะ
มันมีแค่นี้เด้เลขตัวมันสิออกได้ที่มันสิออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จดไปไหม
หันเลยหาคู่นั้นไปคือเลขบ่ออกกับเลขเป็นตัวรองแล้วว่าซั่นเถอะ
หกเก้าหกแปดหกห้า
เลขที่จะมาได้เนาะค่ะ
แม่นเลขที่สิ
หกหนึ่ง
มาได้ที่มันสิออกได้มันถ้ามีแค่นี้
เก้า หกแปด
อืมบ่เสียเขียนไปไว้เบิ่งโลดหาคู่นี่ถ้ามีหกออกแน่นอน
หกห้าบ่
เก้าหกแปดหกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกเก้าหกสองหกห้า
หกห้านำบ่ หกเก้าหกแปดหกห้าหก
หก
หกเก้าหกสองหกห้า
สอง หกหนึ่ง
อืม
นี่หาครู
หาคู่
อืมหาคู่
ห้า
อืม
หกเก้าหกแปดหกห้าหกสองหกหนึ่ง
อ๋อเก้าหกแปดเนาะค่ะ
อืม
มีห้าคู่
นั่นล่ะเราได้เลขแม่นๆมาว่ามันสิออกบ่นอออกบ่นอนี่เราเบิ่งเอาในหาคู่นี่เลย
อืม ถ้ามันเลขหกมาปุ๊บคือมาได้คือหา
มามาได้
โว้ย
คู่นี่เนาะค่ะ
หาครูนี่
หาคู่นี่ปึ้งเลย
คันหกมากคือมาชุดนี้
ถ้าบนถ้าบนก็มาหกล่างก็มาหกอยู่ในหาคู่นี่เลย
ค่ะ
อืม
แม่นเบิดเลยนี่
อืม
คือใจเจ๊จินดาหกแปด
หา เออ อันนี้คือบอกเป็น
แนวทาง
เป็นแนวทางตัวมันสิเป็นไปได้หลายที่สุดคือหาคู่
เข้าทาง
เข้าทาง
ความเป็นไปได้เนอกจากเนาะความเป็นไปได้ถ้าหกมาครับ
<laughs> แม่น อืม ถ้าหกมาอยู่ในหาคู่นี่แหละ
อยู่ในหาคู่นี่ทั้งบนทั้งล่างพร้อม
อืม ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับเอาพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับ
ครับอัน เห็นว่าสันงวดอัน หกเก้าหกหนึ่งเห็นว่าสัน มันออกมาหกทั้งหกล่างหกบนมันก็ออกหกเก้าหกหนึ่งอยู่ในหาคู่นี่เห็นว่าสันมันก็อยู่ในหาคู่นี่
จับให้นี่
งวดที่มันออกหกเก้าหกหนึ่ง
จับให้
เอาก็มีความเป็นไปได้หกมากก็ลุยหก
หกไปหา
ลุยหกไปเลย
วิ่งหก
หกไปหาครู
นี่หาคู่
เอาไม่สิเป็นเก่าได้ป่ะครับนี่
ผู้ขาจัดไปแล้วคือหกแปด
ถ้าถ้าเป็นถ้าสี่หกเป็นเก้า ถ้าสี่หกมันสิเปลี่ยนเป็นเก้าเอา ถ้ามันเปลี่ยนจากเก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันก็สิบอกหาคู่คือกัน เขียนไว้เลย
อ๋อ
นะ
กัน
ให้เพิ่นไปจับเอาเอง คันเพิ่นบ่เพิ่นบ่ซื้อหลายตัวเพิ่นมักตัวใดก็มันอยู่ในหาคู่นั่นถ้าหกกลายเป็นเก้าเอา
คัน ถ้าหกกลายเป็นเก้า
อืมเก้าสอง
นะคะ เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าห้าเก้าแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าแปด
เก้าแปด
เออเก้าหนึ่งเก้าสี่มีแค่นั้น
เก้าหนึ่ง
เก้า
เลข
เก้าสี่
หนึ่ง เก้าสี่
อืม
ถ้าหกกลับหัวกลายเป็นแปดเอ้ยกลายเป็นเก้าเนาะค่ะ โอ้ยหกแปดมาแห้ง
แม่น แม่น ถ้าหก ถ้าหกมันกลายเป็นเก้านั่นแหละมันก็สิมาได้
เอา ถ้าสิกลับ
นี่แหละตัวจับตาเนาะ
อืม
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
หลักร้อยมันนี่มันสี่กับเก้าเด้อสิบอกให้เด้อหลักร้อยเด้อ
หกร้อยมีสี่กับ
หลักร้อยมี
อืม
เก้า
สี่เก้า
แม่นสิได้นำอาจารย์ได้ก็สร้างเอา เลขสองตัวมาแม่นเอาเก้ากับสี่ใส่เลยข้างหน้ามัน ถือสามตัว
เก้ากับสี่
หลักร้อยมีเก้ากับสี่เอาพี่น้องสี่ แคปไปเด้
ว่าสิว่าสิบ่
หลักร้อย
อครับ
บอกก็
เก้ากับสี่
ว่าสิบ่บอกก็เปิ้นไปเปิ้นมาก็แจ้งแล้วล่ะ
<laughs> พระอาจารย์
แจ้งจางฟังแล้วครับพี่น้องเอฟ
ว่าจะเบาๆกันเลย
ซีเอา
อืม
ได้
ว่าสิบ่เว้าก็แจ้งหมดแล้วล่ะ
ร้อย
แจ้งหมดแล้วนะคะก็คือพระ
อืม บอกเบิดแล้วล่ะ
แจ้งแล้วบ่ได้มาตาม
อาจารย์เพิ่นบอกหมดแล้วนะคะ
เมื่อแล้วอาจารย์เราให้เมื่อแล้ว
อืม จังซั่นล่ะบัดนี้ เอาให้โชคให้หมานเด้อให้ถือกันเบิดทุกผู้ทุกคนมีโชคมีชัย ให้ได้รับเงินหลายๆเป็นตับเป็นตับเป็นมัดเป็นมัดเด้อสาธุสาธ
สาธุ
ุ
สาธ
อ้าว
ุ
สาธุ
เฮ็ดเป็นหอฉัน อันนี้ไว้ถ้าทำ กิจทำหยังเวลามาลงอุโปพระเพิ่นมาหลายๆก็สิมาทำอยู่นี่ ยามนั้นก็สิไปฉันทางพุ่น นี่ล่ะเป็นหอฉัน
โอ้พี่น้องได้ตัวเลขแล้วหายวับไปคือกันเลย มัดคือกัน
ไปหาซื้อ
อืมเอาเอาซั่นล่ะพวกเอาให้
ครับครับ
จ้า
โชคให้หมานเด้
กราบ
จ้า
อ
ลาอาจารย์ตรงนี้ได้
อาจารย์
อืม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 
แล้วครับ
อยู่เย็นเป็นสุข